โอเคครับผม สวัสดีครับ บิ๊ก ณภัทร Viral Story นะครับ วันนี้ก็ทักทายกันยามดึกนะครับ ไม่ได้เข้ามาโซเชียลเป็นระยะเวลานานนะครับ ที่จะมารีวิวเรื่องหนัง วันนี้ไปดูหนังไทยมาฮะ หนังไทยเรื่องใหม่นะฮะ เป็นหนังไทยจากค่ายสหมงคลฟิล์มนะครับ สร้างโดยบาลัมยูนะครับ แล้วก็ เอาละ เดี๋ยวเราจะรอคนสักครู่หนึ่งระหว่างนี้ก็จะโอเวอร์วิวเกี่ยวกับหนังนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่า เอ่อเรื่องนี้นะฮะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเข้ามาแล้ว แบบดูจากตอนแรกเนี่ยหน้าหนังคือไม่รู้เลยว่าจะเกี่ยวกับอะไรมันจะมายังไงวะแล้วยิ่งตอนที่ดู trailer เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะ work หรือวะอะไรอย่างนี้นะครับเอาตั้งแต่ชื่อหนังเลยนะฮะสิบห้าบวก ไอ คิว กระฉูดนะครับผมดูจากตอนแรกนี่ผมแบบไม่กล้าคาดหวังเลยว่ามันจะเป็นยังไงวะเพราะว่าดูจากโปสเตอร์ดูจากตัวหน้าหนังเนี่ยถึงแม้ว่าตัวแสดงจะเป็นคนที่ผมรู้จักนะน้องพลอยกับน้องยอสนะฮะซึ่งถือว่าเป็นหน้าใหม่น่าจับตาทั้งคู่เลยนะฮะแต่ว่าด้วยตัวหน้าหนังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีแบบดีไซน์แบบโปสเตอร์แล้วมาเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดเรื่องเพศอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะมีมุกทะลึ่งตึงตังที่อยู่ในหนังในตัวอย่างที่เราเห็นมันก็อดคิดไม่ได้ว่ามันจะ work หรือเปล่าแต่วันนี้พอเราได้เข้าไปดูในหนังจริงๆเนี่ย ต้องบอกเลยนะฮะว่าผิดคาดไปมากผิดคาดไปเยอะเลยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วหนังเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับถือว่าดีถึงดีมากเลยนะครับในในระดับที่หนังไทยทำได้ในตัวของมันเองเอาจริงๆคือผมรู้สึกว่าเป็นเป็นความประทับใจที่ได้มีโอกาสได้ไปดูหนังเรื่องนี้เอ่อ ก็ เอ่อเผอิญว่าแบบว่าวันนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้ไปดูนะฮะแต่ว่าโชคดีว่าพี่พี่ออยก็ได้ให้ตั๋วมาดูนะฮะแล้วก็ผมตอนนี้ก็จากที่แรกมีงานมีอะไรก็ยอมที่จะหยุดคิวงานสักครู่หนึ่งแล้วก็แวบไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยความที่สงสัยเหลือเกินว่ามันจะออกมาเหมือนอย่างที่คิดเปล่าวะคือในใจเนี่ยคิดว่าคงไม่น่า work เท่าไหร่อะไรเงี้ยคิดว่าโอ๊ยมันต้องเป็นโปรแกรมที่น่าเป็นห่วงแน่เลยว่ะคิดว่าแบบเฮ้ยเราคงไม่กล้าเสียเสียเงินดูอะไรเงี้ยแต่ปรากฏผิดคาดมากผิดคาดจริงๆนะครับคือแบบโอ้โหรู้สึกว่าแบบรู้สึกผิดไปเลยที่มองหนังเรื่องนี้อีกแบบนึงเพราะจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ก็ทำ ทำทำตัวหนังออกมาเนี่ยเล่าเรื่องได้ดีเลยนะครับแล้วก็บทหนังอะไรอะไรพวกนี้ก็ถือว่ามีการทำการบ้านมาดีนะครับแล้วก็ตั้งใจทำมากไม่ใช่เป็นหนังที่แบบทำแบบดูถูกคนดูอ่ะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับคือดูแล้วรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ พูดถึงเรื่องเพศแต่ว่ามันไม่ได้มาเพื่อที่แบบทะลึ่งตึงตังหรือว่าเอามุกแบบมุกหยาบคายมาใส่อย่างเดียวแต่ว่ามันพูดแล้วต้องการที่จะสอนวัยรุ่นด้วยต้องการที่จะบอกทางอ้อมถึงแม้ว่ามันจะผ่านความบันเทิงก็เถอะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันทำให้ คนที่เป็นเด็กอายุประมาณแบบม.ต้นม.ปลายอะไรเงี้ยที่แบบอยากรู้เรื่องเพศซึ่งสมัยเราเรามานั่งนึกโอ้โหกว่าเราจะไปถามเรื่องอะไรเอาจริงๆนะคุณอาจจะคิดว่าผมแบบดูอยู่ในแบบยุค Gen Y สมัยใหม่แต่จริงๆแล้วในรุ่นของผมนะฮะคือมันไม่ใช่ Gen Z อะเนาะคือรุ่น Gen Y เนี่ยมันกึ่งแบบกึ่งเปิดกึ่งปิดแต่คุณเข้าใจป่ะเวลาคุยเรื่องเพศเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาคุยเรื่องแบบ ช่วยตัวเองหรือว่ามาเอากับคนอื่นหรือว่าพูดเรื่องจูเรื่องจิ๋มอะไรเงี้ยแบบพูดต่อหน้าเพื่อนๆที่ไม่ได้สนิทกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่กล้าพูดถูกป่ะครับแต่หนังเรื่องนี้มันก็พูดถึงคน Gen Z แล้วซึ่งเป็นแบบอีกเจนนึงที่เป็นเด็กกว่าผมอะที่เขาสามารถเอาเรื่องนี้มาคุยกันได้แล้วก็อ่ามันก็ค่อนข้างที่จะตกผลึกออกมาได้ดีนะครับผมชอบทั้งตั้งแต่ตัวเรื่องไปถึงบทสรุปมันถึงแม้ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกทำแม่งทำแม่งกับตัวหนังเพราะว่าแอบคิดว่าหนังมันดูขาดขาดเกินเกินแทบจะเหมือนเป็นหนังนักศึกษาเลยตอนแรกผมรู้สึกว่าโอ้มันจะไหวไหมวะเนี่ยแต่แต่พอแบบด้วยความที่ว่าพอเรายิ่งไม่คาดหวังกับมันเนี่ย สิ่งที่มันเริ่มดำเนินไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงช่วงกลางเรื่องแล้วจุด twist สำคัญของตัวเรื่องเนี่ยทำให้ผมร้องโอ้ไปเลยนะฮะร้องแบบทำหน้าอย่างเงี้ย <laughs> คือตัวพระเอกเนี่ยน้องยอร์ชเนี่ยไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าแบบออกแบบ character มาแบบนี้เปล่านะต้องทำหน้าอย่างเงี้ย ไม่ อย่างเงี้ย <laughs> คือแบบเออน้องยอร์ชเขาก็เข้าใจแสดงอะเนาะน้องยอร์ชกับน้องพลอยอ่ะสองคนนี้ผมต้องขอชื่นชมก่อนเป็นเป็นสองตัวละครที่ทำให้หนังมีเสน่ห์ขึ้นมากถึงแม้ว่า คือถ้าคุณแบบว่าคุณคิดว่าแบบคุณตั้งใจที่จะไปดูหนังเหมือนหนังเรื่องอื่นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ acting แม่งโคตรขาดขาดเกินเกินเลยแต่ผมรู้สึกว่าแบบดูหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกถึงกลิ่นอายของแบบผู้กำกับอย่างพวกเอ็ดการ์ไลท์หรืออะไรพวกนี้ที่แบบทำหนังที่แบบเล่าเรื่องเร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แบบเอ่อมีมีอารมณ์เป็นรสนิยมแบบแนวแนวที่ค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องให้ มีโลกของตัวเองนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าหนังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุมโทนอยู่อะถึงแม้ว่าตัวโทนหนังคือมันมันต้องการที่จะบันเทิงมันก็แบบบันเทิงไปเลยแต่มันไม่ได้บันเทิงในแง่ของแบบไร้สาระอะแต่ว่ามันมีมุกมีการวางเรื่องมีการวางโครงถึงแม้ว่าบางมุกมันอาจจะแบบหัวเราะแบบ <laughs> อะไรเงี้ยอาจจะยังแบบไม่ขำไม่เต็มปากนะตั้งแต่ตอนแรกๆแต่พอคุณเริ่มไปถึงกลางเรื่องแล้วพอเราแบบเข้าใจในความเป็นตัวละครแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเรามีอารมณ์กับตัวละครแบบไม่ใช่อารมณ์แบบงั้นนะคือในเรื่องเนี่ยผมต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนอ่าแม่งจะมีแบบสาวๆนมโตมาแบบสายนมมาอะไรเงี้ยแบบเยอะมากเลยแต่คุณอย่าเพิ่งคิดว่ามันไร้สาระนะคือมันอาจจะเป็นของแถมของพวกเราก็ได้แต่ว่าเอ่อสิ่งที่มันเป็นจุดดีของหนังเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นจุดดีของหนังเนี่ยมันพูดถึงตัวละครที่แบบ coming of age ที่จะต้องเรียนรู้เรื่องราวชีวิตนะฮะและผมชอบมากเลยตรงที่ว่าเขาเอาเรื่องของแบบความเป็นนักวิทยาศาสตร์มาพูดถึงคือทั้งสองตัวละครในตัวเรื่องเนี่ยก็จะมีความสามารถในเรื่องของการเรียนแล้วก็พูดถึงแบบว่าการที่เราจะต้องแบบมีการทดลองวิทยาศาสตร์แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องของสิ่งมีชีวิตว่าสิ่งมีชีวิตมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันมีการปฏิสนธิมันขึ้นมาแบบนี้ได้ยังไงจากคนที่แบบไม่ได้สนใจเรื่องเพศเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วสุดท้ายมันก็เป็นการการตั้งคำถามให้กับทุกตัวละครในเรื่องว่าเฮ้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยชีวิตเราเนี่ย เกิดมาเพื่ออะไรกันแน่การที่เราอยู่ในโลกใบนี้มันคือการทดลองอย่างหนึ่งหรือเปล่าแล้วสิ่งที่มันผิดสิ่งที่มันถูกสิ่งที่มันเป็นความผิดพลาดสิ่งที่มันเป็นความล้มเหลวของเราเนี่ย มันก็คือการทดลองส่วนหนึ่งในชีวิตใช่หรือไม่นะฮะฉะนั้นการทดลองเนี่ยเราก็จะพบว่า โทมัส อัลวาเอดิสันเนี่ยกว่าที่เขาจะคิดค้นหลอดไฟได้นะฮะเขาต้องทดลองมาเป็นร้อยเป็นพันครั้ง เสียเสียเวลาในการคิดมากมายเสียเวลาในการแบบล้มเหลวมากมายแต่สุดท้ายเขาก็ลุกขึ้นมาได้พร้อมกับคิดสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นแบบ invention แบบสิ่งประดิษฐ์พิเศษนะฮะ ในชีวิตของเราก็เหมือนกันครับในสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันก็คือการทดลองทั้งนั้นน่ะ เราจะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยคือคืองี้กลุ่มตัวพระเอกเนี่ยก็จะมีแบบตัวตัว ตัวพระเอกนะฮะแล้วก็ตัว ดับเบิลโอ นะฮะ ตัวตัวพระเอกนี่ชื่อแบบชื่อประหลาดมากนะชื่ออะไรนะชื่อว่าฉลาดล้ำเลิศหรืออะไรทำนองเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถูกเปล่านะฮะแล้วก็อ่าตัวนางเอกก็ชื่อสุดารัตน์นะฮะก็ อารมณ์ความหมายของชื่อนี้ก็อารมณ์เหมือนกับว่าผู้ที่มีแบบความเป็นเลิศทางปัญญาอะไรทำนองนี้นะฮะก็ ก็พอทั้งสองคนนี้มาเจอกันเนี่ยด้วยด้วย character ที่แบบดูแล้วค่อนข้างที่จะมีตัวของตัวเองสูงอะไรเงี้ยอย่างตัวพระเอกเขาก็ปู background มาอีกแบบนึงนะฮะนางเอกก็ปู background มาแบบเป็นบ้านเนิร์ดเลยแต่พระเอกเนี่ยมันก็มาแบบ innocent เลยแต่ว่าเขาเขาก็ไม่เชิงว่าแบบ innocent แบบก็ทุกคนเนี่ยมันมีความอยากรู้อยากลองของตัวเองอ่ะแล้วก็เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่สามารถเอาตัวละครเหล่านี้มามาสร้างสีสันแล้วก็ทำให้ตัวละครมีการเติบโตด้วยคือเราเราก็คิดว่าเอ๊ะมันจะมาแบบแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งตามภาษาหนังวัยรุ่นคอม rom-com ธรรมดาหรือเปล่าแต่ไปไปมาๆเฮ้ยมันมีประเด็นดราม่าเหมือนกันว่ะเฮ้ยแล้วแบบพอมันถึงช่วงนั้นอ่ะมันทำให้แบบตัวละครจากที่เรามองว่ามันเป็นแบบตัวแบบดูแล้วสนุกเฮฮาไปเฉยๆมันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเอาว่ะมันถึงอย่างนี้เลยเหรอวะการคิดมันการคิดของพวกมันอย่างนั้นนี่มันส่งผลให้โลกมันเกิดกลายเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ตัวละครชีวิตของเขานี่มันถึงจุดพลิกผันเลยอย่างนี้เลยเหรอวะใช่ไหม นั่นแหละก็คือการทดลองฉะนั้นการทดลองเราไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงยังไงหรือว่ามันจะออกผลแบบที่เราต้องการหรือเปล่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม้แต่หนังเรื่องนี้เองผมก็มองว่ามันก็คือเป็นงานทดลองนะฮะที่ค่ายหนังกล้าที่จะสร้างก็พูดในแง่การสร้างเนี่ยผมต้องขอชื่นชมทั้งในแง่ของตัวผู้กำกับผู้สร้างค่ายหนังที่อนุมัติให้หนังเรื่องนี้สามารถสร้างขึ้นมาได้คือแบบดูอย่างตอนแรกคือเอาตรงคือ trailer นี่ไม่ขายเลยนะฮะไม่สามารถทำให้ผมเนี่ยอยากจะตีตั๋วไปดูหนังในโรงได้เลยขอพูดเลยนะฮะแต่ตัวหนังเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันผิดคาดมากมันทำออกมาแล้วดูแล้วเรารู้สึกว่ามัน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 ดีกว่าที่คิดไว้มากนะฮะแล้วก็ แล้วก็มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เอ่อถ้าผมตีตั๋วไปดูในโรงเนี่ยผมจะไม่เสียดายเงินเลยผมรู้สึกว่าหนังมีการทำการบ้านมาดีออกแบบ mood tone นะฮะโทนภาพโทนสีหนังอะไรเงี้ยก็ทำได้น่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญคือมีการแบบเอาตัวละครที่ดูแล้วเคมีเข้ากันน่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนพระเอกหรือกลุ่มเพื่อนนางเอกอย่างเงี้ยหรือแม้แต่นางรองที่แบบออกแบบให้แบบมีมีเสียงเนอๆหน่อยอะไรเงี้ยคือคือเรารู้สึกว่าเขามีการวาง character มาดีซึ่งอันนี้ต้องชมที่บทด้วยนะฮะที่ที่สามารถปูตรงเนี้ยมามาได้ดีจริงๆก็คือผมก็รู้รู้จักแหละคือในในเรื่องนี้ก็คือมันก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแหละที่ผมรู้จักที่ทำงานในหนังเรื่องนี้แต่เรามองว่าเราไม่ได้แบบอวยพี่ๆน้องๆกันเองนะครับก่อนหน้านี้หนังอย่าง Oversize ทลายพุงที่เป็นของรุ่นน้องก็เคยออกมาฉายแล้วก็ผมก็พูดไปตรงๆเลยว่ามันยังไม่โดนผมผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เอาตรงๆนะก็คือเป็นหนังที่ Oversize ทลายภูมิพยายามที่จะเป็นแต่มันยังทำไม่ได้ทำไม่ถึงแต่เรื่องนี้ทำถึงแต่ผมไม่รู้ว่าการตลาดได้หรือไม่แต่ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนไปพิสูจน์ในโรงกันเองผมคิดว่าเรื่องนี้ทำออกมาแล้วโอเคเลยในแง่การตัดต่อการลำดับภาพการเล่าเรื่องต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีการเล่าเรื่องที่คือสิ่งสำคัญที่สุดคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะเอาช่วยใจช่วยตัวละครน่ะเรารู้สึกว่าอ่ามันมีเสน่ห์ตัวละครมันมีอะไรบางอย่างที่เราอยากจะค้นหาคำตอบมันต่อแล้วก็ที่สำคัญคือแก๊กหนังเรื่องนี้เออมัน hyper มากเลยมันใส่เข้ามาเรื่อยๆแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ประดักประเดิดแบบเกินหรือเป็นเพราะว่าหนังมันออกแบบแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วก็ได้ว่ามันแบบมีความแบบล้นๆหน่อยนะอย่างเงี้ยคือมันมันบอกตัวเองตั้งแต่ต้นแล้วว่าฉันมาแบบนี้อ่ะฉันไม่ได้ไปอยู่ดีๆแบบฉันมาแบบหนังแบบ real ๆมากแล้วอยู่ดีๆมันล้นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นคือมันบอกมาเลยว่า character หนังเรื่องนี้คือมึงมาล้นแน่นอนแล้วพอด้วยความที่ว่าเรา set set up ตั้งแต่ฉากแรกๆว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออไอ้ตั้งแต่ทั้งเรื่องเนี่ยก็อ่ะอยู่อยากจะเล่าอะไรก็ว่ามาจัดมาอะไรอย่างงี้ทีนี้พอพอดูด้วยทั้งเรื่องเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันมีการเล่าเรื่องที่ลงตัวในตัวของมันนะฮะเป็นอีกเรื่องนึงที่ลงตัวแล้วก็เป็นหนังไทยรสชาติแปลกสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างหนึ่งคือว่าเรารู้สึกว่านี่คือ generation ใหม่ของหนังไทยอ่ะมันไม่ใช่ generation เดิมแล้วอ่ะมันไม่ใช่การคิดการวางเรื่องวางโครงแบบเดิมอีกต่อไปแต่ว่ามันเป็นการคิดเรื่องแบบการมี research การมีแหล่งอ้างอิงมีการวางแก๊กวางพล็อตวางตัวละครแล้วก็มีการสร้างเสน่ห์ให้ตัวละครแล้วรู้สึกว่ามันก็มีการวางได้น่าสนใจรวมถึง costume การออกแบบเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในหนังยุค แปดสิบ หรือแม้กระทั่งบาง location ที่อยู่ในหนังรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในหนังญี่ปุ่นแบบแนวแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันเป็นการน่าจะเป็นการตั้งใจของผู้สร้างซึ่งถ้าอันนี้เป็นความตั้งใจก็ถือว่าคุณประสบความสำเร็จนะฮะถือว่าคุณทำการบ้านออกมาแล้วดูดีมากเลยนะฮะทำให้ตัวส่วนผสมของหนังเนี่ยออกมาแล้วดูรู้สึกว่าลงตัวดูรู้สึกว่าแบบพอออกมาจากโรงหนังเนี่ยรู้สึกแบบประทับใจรู้สึกว่าอยากจะมาบอกต่อบอกให้คนรู้จักแบบเออไปดูหนังเรื่องนี้กันถึงแม้ว่าเอาจริงหนังเรื่องนี้อาจจะแบบไม่ได้ top form ระดับที่แบบฉลาดเกมโกงไปถึงนะซึ่งอันนั้นต้องยอมรับว่าอ่าผู้ผู้กำกับอย่างพี่บาสนี่เขาแบบเบอร์แบบบิ๊กเบิ้มจริงนะฮะแล้วก็เขาก็เอาเรื่องแบบอยู่ทุกทุก cut ทุก take เลยอะไรเงี้ยก็หมายว่าทุก cut ทุก scene ที่เขาวางไว้อันนั้นต้องต้องยอมเขาแต่ว่าเรื่องนี้เรามองว่ามันเป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงซึ่งเอ่อผู้กำกับหน้าใหม่สองคนนะซึ่งเป็นเอ่อเป็นรุ่นพี่ผมด้วยเนี่ยก็ ก็อ่าเป็นงานถ้าถามว่าเป็นเรื่องแรกเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องแรกที่เปิดตัวได้ดีนะฮะในแง่ของคุณภาพของหนังที่อ่าได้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 รวมออกมาแล้วก็ทำออกมาให้กับคนดูได้ดูคือในฐานะคนดูทั่วไปคนหนึ่งนะเราคือเรามองแบบไม่แบบไม่พยายามจับผิดหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออคือหนังมันไม่ได้แบบว่าทำให้เรารู้สึกเหนื่อยกับมันจนกระทั่งที่ว่าเราต้องมาจับผิดกับหนังอะเรารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบคล้อยตามไปต่อได้เราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแก๊กต่อไปของพวกมึงจะเป็นยังไงวะมันจะหาที่ลงยังไงวะมันจะเอายังไงต่อไปวะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีการทำการบ้านตรงเนี้ยมาแล้วแล้วแก๊กต่อแก๊กเนี่ยมันก็จะมีการเล่าเรื่องไปเรื่อยๆซึ่งในตัวลำดับเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยนะฮะแล้วก็ตัวเรื่องเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเห็นน้องยอดทำปากแบบเอออย่างเงี้ยบ่อยมากหรือว่าเล่น over acting แม้แต่น้องพลอยก็จะทำหน้าแบบ เบื่อโลกอะไรเงี้ยบ่อยนิดนึงแต่แต่แต่เรามองว่ามันเหมือนแบบเหมือนเราอ่านการ์ตูนอยู่เราเหมือนดูหนังเรื่องนี้เหมือนกับเราอ่านการ์ตูนเพศศึกษาดีๆเลยคือเรื่องนี้มันเหมือนกับเป็นหนังหนังไม่ใช่หนังบันเทิงธรรมดาแต่ว่ามันคือหนังที่ที่พูดเรื่องของเพศศึกษาด้วยอะไรเงี้ยนะฮะนั่นก็เป็นการที่ทำให้เราแบบเออเริ่มเริ่มคิดว่าเรื่องเพศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปมันไม่ใช่ค่านิยมที่ว่าเฮ้ยมันมันผิดนะที่จะมาคุยเรื่องนี้กันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันถึงเวลาที่แบบเราสามารถมาคุยเรื่องนี้ได้อย่างเปิดอกแล้วคุยผ่านความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กอะไรเงี้ยคือมันรวมไปถึงแบบอ่า family เลยอะไรเงี้ยที่แบบเขาจะสั่งสอนเด็กมาในเวไหนซึ่งในในเรื่องเราก็จะเห็นทั้งสองฝั่งนะฮะก็คือฝั่งแบบอนุรักษ์นิยมเอ้ยฝั่งอนุรักษ์นิยมแล้วก็ฝั่งแบบหัวก้าวหน้าที่แบบเพราะว่าพร้อมรับ ความเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมัยใหม่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่หนังเรื่องนี้ได้บอกเราเลยก็คือว่าการที่เราแบบไม่รู้จักเรื่องเพศเลยการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไม่ไม่คิดอะไรเลย สิ่งที่เราแบบไม่กล้าที่จะพูดถึงเรื่องนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากกว่าการที่เราแบบว่าสอนให้เขารู้จักเรื่องเพศด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าถ้าเราแบบไม่ไม่เคยทำให้เขารู้จักเลยเนี่ย ครั้งหนึ่งพอเขาไม่รู้ว่าเขาจะปรึกษาใครหรือไม่ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียมันอาจจะทำให้เขาได้เกิดเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดได้นะฮะก็ต้องก็ต้องไปดูกันเองว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะผมแบบพูดแบบไม่สปอยแล้วนะนะฮะพยายามแบบพูดให้ ให้เข้าใจแบบเออรู้สึกว่าประมาณเนี้ยนะฮะก็ก็ลองไปดูกันได้นะฮะเอาล่ะก็หนังเรื่องนี้สำหรับผม แนะนำนะฮะให้ไปดูในโรงกันนะครับอยากจะให้อุดหนุนหนังไทยกันเพราะว่าอ่าด้วยตัวอย่างหนังเนี่ย ผมคิดว่าในหลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนผมคือว่าคิดว่ามันไม่น่าที่จะดึงดูดได้นะครับแม้แต่ชื่อหนังเองเนี่ยชื่อว่าสิบห้าบวก ไอ คิว กระฉูดนะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบเอ่ออย่างอื่นจะกระฉูดมากกว่าเวลาเห็นสายตาสายตาของคนที่จับจ้องอะไรบางอย่างที่ในหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันในหนึ่งเนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดูทะลึ่งตึงตังนะแต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสำหรับผมมันไม่ได้ทะลึ่งแบบไร้แก่นสารมันไม่ได้ทะลึ่งแบบไร้ความหมายอ่ะแต่ว่ามัน มันมันไม่ได้พูดแค่ว่าเรื่องของเด็กหื่นของการแตกตื่นหรือว่าของเพศศึกษาอย่างเดียวแต่ว่ามันพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตซึ่งมันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ทุกวันนี้เราพยายามจะบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธแต่ว่าให้ให้ตายสิทำไมการกำเนิดของประเทศเรามันถึงเยอะจังวะถ้าเทียบกับประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราแทบจะไม่มีการคุมกำเนิดเลยเราแทบจะไม่มีการเรียนรู้เรื่องเพศเลยหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายเรายังไม่รู้เลยว่าแบบเรากลัวที่จะซื้อถุงยางเรากลัวที่จะ ไปร้านขายยาแล้วซื้อยาคุมหรืออะไรเงี้ยคือคือเรียกได้ว่ามัน มันเป็นค่านิยมที่มันควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ก็ได้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าเออเรื่องเรื่องนี้มันไม่ได้ใกล้ตัวมันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของสิบแปดบวกแล้วเว้ยคนดูหนังโป๊อ่ะมันไม่ได้สิบแปดบวกอีกต่อไปเข้าใจเปล่านะฮะสิบสองบวกสิบสามบวกมันก็ดูหนังโป๊แล้วนะฮะสิบห้าบวกเข้าใจใช่ป่ะครับนี่แหละคือสิ่งที่เรา เราต้องเอ่อ <laughs> เข้าใจได้ สิบสามบวกดูได้ไหมพี่บิ๊ก มีคนถามนะฮะว่า สิบสามบวกดูได้ไหมดูได้ครับดูได้คือเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังวัยรุ่นนะฮะไม่ใช่หนังแบบว่าที่แบบ มีมีฉากโจ๋งครึ่มที่ในเชิงแบบเสียหายอะไรขนาดนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันสอนวัยรุ่นด้วยสอนให้เขารู้จักว่าเขาจะต้องจัดการกับตัวเองยังไงสอนว่ามันจะต้องเอ่อทำยังไงต่อไปนะในชีวิตของเราอะไรเงี้ยเพื่อที่จะรับมือได้ในการเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะฮะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเอาตั้งแต่ม.ต้นเนี่ยน่าจะไปดูหนังเรื่องนี้ได้เลยนะครับนะครับน้องไม่ต้องกลัวว่า คงคนคงไม่เอากับเด็กเจ็ดขวบไปดูเนาะเด็กเจ็ดขวบคงไม่เข้าใจนะฮะแต่ว่าแต่ว่าถ้าประมาณสักสิบสองขวบสิบสามขวบขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าก็ลองผมก็คิดว่าน่าจะไปดูหนังเรื่องนี้ได้แล้วนะครับก็ส่วนใครที่อยากจะไปดูหนังเพราะว่าสาวๆหรือว่าหานมโตหรืออะไรอย่างนี้ไปดูคุณก็อาจจะได้ benefit ของคุณในบางส่วนนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่หนังเรท อาร์ นะมันไม่ใช่หนังที่แบบว่าโจ๋งครึ่มอะไรขนาดนั้นมันเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องเพศเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่ นางเอกน่ารักไหมครับ นางเอกน่ารักครับผม confirm เลยว่านางเอกน่ารักนะก็แต่ว่าผมคิดว่าถ้าคุณไปดูหนังเรื่องนี้คุณจะชอบอะไรนะมากกว่านางเอกแน่นอนเพราะว่านางรองน่ารักมากนะฮะนางรองหน้าตานี่แบบว่าฝรั่งมากแบบลูกครึ่งมากแล้วก็ยังมีสาวๆหลายคนที่แบบว่ามามามาเสริมอยู่ในหนังซึ่งไม่ได้อยู่ใน trailer นะฮะแต่ว่าจะรู้สึกว่าโอ้โห <laughs> นี่มันวัยละอยากรู้อยากลองนี่คือคือสมมติถ้าคน Gen X เงี้ยหรือว่าคน Gen Y ปลายๆขึ้นไปเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่า เรื่องเนี้ยคือสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถทำได้ในวัยเด็กคุณเข้าใจป่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถพูดได้หรือว่ากระกระทำได้ในวัยนั้น แต่ว่ายุคนี้มันเป็นแบบยุคที่มันแบบ สี่จุดศูนย์ ที่เขาบอกกันนะเนาะที่แบบมีสื่อโซเชียลมี Google มีนู่นมีนี่ที่มันสามารถเปิดโลกทัศน์เด็กได้ตั้งแต่อายุยังน้อยนะฮะก็นั่นแหละ ก็อย่างที่บอกก็คือกลับมาที่ตัวแก่นสารของเรื่องนี้ที่เขาพยายามจะบอกว่าเออชีวิตมันก็คือการทดลองอย่างหนึ่งนั่นแหละครับคือเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยนี้หรือยุคสมัยก่อนเนี่ยชีวิตมันก็คือการทดลองในแบบในเวของตัวเองทั้งนั้นฉะนั้นคุณจะไม่สามารถที่จะบอกตัวเองได้ว่าเฮ้ยยุคฉันมันมาเป็นอย่างนี้ฉะนั้นเด็กรุ่นต่อไปต้องคิดแบบคน generation ของฉันคิดแบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับมันเปลี่ยนไปแล้ว perception ของเด็กยุคนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็น่าที่จะไปดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าคุณจะได้รู้ว่าเออเด็กรุ่นใหม่มันคิดยังไงเด็กมต้นมปลายมันมองยังไงมันเห็นโลกอย่างนี้ยังไงมันมองเรื่องเพศแบบไหนนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าคุณจะเห็นด้วยว่าการคิดการอ่านของคนทำหนังไทยรุ่นใหม่เนี่ยเขาเป็นยังไงเขาจะคิดแบบเดิมหรือไม่เขาเขาวางโครงยังไงนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าผมเลยคิดว่ามันน่าที่จะสนับสนุนคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนทำทำหนังไทยนะฮะคือมันก็คือการทดลองอย่างหนึ่งหนังเรื่องนี้ผมคิดว่ามันมันมีความยูนิคมากๆเลยอ่ะในในในตัวของมันเองแล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสอยากจะให้สนับสนุนลองไปดูในโรงเพราะว่ามันไม่เหมือนฉลาดเกมโกงมันไม่เหมือนกับหนังแบบพวกเรื่องอื่นและแน่นอนว่ามันเป็นหนังที่ทำการบ้านมาดีนะฮะถึงแม้ว่าตัว trailer เนี่ยจะดูรู้สึกว่าอืมมันจะ work ไหมว่าอะไรเงี้ยแต่แน่นอนว่าในในตัวหนังจริงเนี่ยโฮเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมดูแล้วประทับใจนะครับ แม่ไปดูด้วยลูกจะเขินไหม ไปดูได้ครับไปดูได้คุณแม่คุณแม่พาลูกไปดูได้เลยครับเพราะว่าเรื่องนี้สุดท้ายเนี่ยมันก็คือการเข้าใจระหว่างครอบครัวนั่นเองนะฮะแต่ว่ามันแค่มีเรื่องเพศมามาเกี่ยวข้องแต่ว่าแน่นอนว่าลูกก็ <laughs> เวลาดูลูกก็อาจจะแบบโอ้ อาจจะเตือตาโตคุณแม่ก็ไม่ต้องมองคุณลูกก็ได้อะไรอย่างนี้ <laughs> ในบางฉากนะครับในบางฉากมันคือการเติบโตอ่ะคือเด็กมันไม่สามารถหยุดการเติบโตของพวกเขาได้ตอนแรกผมก็แปลกใจนะว่าโอ้โหน้องยอดเล่นบทนี้นี่มันแบบว่ามันฉีกตัวน้องเกินไปหรือเปล่าวะน้องพลอยด้วยอีกคนนึงอะไรเงี้ยมันดูแล้วมันจะดูแบบ เข้าใจไหมมันแบบดูเรื่องเพศอ่ะมันดูแบบเฮ้ยมันดูเสียวๆเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็อดเป็นห่วงในอนาคตของน้องๆไม่ได้ว่าโอ้โหน้องมันจะแอบเซ็กซี่เกินไปไหมหรือมันแบบเนื้อหามันดูจะดูติดเรทเกินไปป่ะหรือมันจะมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของน้องมองไปอีกแบบนึงนะอะไรเงี้ยแต่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยหนังมันโอเคมากนะฮะหนังแล้ว ตัวความบันเทิงของหนังเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีถึงแม้ว่ามันจะไม่ทำให้เราแบบฮากากออกมาตั้งแต่ซีนแรกอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราหัวเราะฮือๆก่อนแต่แน่นอนว่ามันจะมีฉากที่ทำให้เรายิ้มออกแน่นอน ผมไม่รู้ว่าของคุณจะเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยไอ้ซีนที่ผมยิ้มได้นี่ผมก็หลุดหัวเราะเลยนะฮะหลุดหัวเราะเลยแล้วก็ผมรู้สึกเอาใจช่วยกับตัวละครแล้วรู้สึกว่าผมมีอารมณ์แบบไม่ใช่มีอารมณ์ทางเพศนะแต่ว่าเรามีอารมณ์แบบรู้สึกไปกับมันนะรู้สึกเข้าใจไปในตัวละครบางทีเรารู้สึกวืดก็วืดไปกับมันเลยทั้งที่หนังมันมาแนว rom-com แต่ว่าเออใน part ประเด็นหนักๆของมันมันก็ทำได้ดีนะฮะ เอาล่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็เอาเป็นว่าผมสนับสนุนให้คุณไปดูในโรงหนังนะฮะก็ ภาพรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะทำได้ดีแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าเรียกว่าเป็น masterpiece of the year อะไรขนาดนั้นแต่ก็แนะนำว่ามันก็คือเป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงที่ทำได้แปลกใหม่และทำได้น่าสนใจแล้วผมคิดว่าถามว่าทำไมเราต้องสนับสนุนหนังแบบนี้รู้ไหม ผมคิดว่านี่แหละคือทำให้หนังไทยอ่ะมันกล้าที่จะแตกต่างมากขึ้นกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะเปิดมุมมองใหม่ๆ perception ใหม่ๆให้กับคนดูหนังไทยมากขึ้นนะฮะเกาหลีเขาสนับสนุนหนังเขาไม่ว่ามันจะดีหรือห่วย เขาพร้อมที่จะตีตั๋วไปผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่น่าที่จะตีตั๋วไปเพื่อสนับสนุนพวกเขาในโรงหนังนะฮะก็เอาใจช่วยและขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำเงินนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะ เอาล่ะ น้องๆในเรื่องแสดงดีไหมมีคนถามมานะครับก็เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วนะฮะว่า ทุกคนเนี่ย แสดงดีในบทบาทของตัวเองที่ถูก set up มาในหนังเรื่องนี้นะฮะคือในหนังเนี่ยมันถูก set up ให้มันดูล้นๆมานะฮะแบบดูแล้วแบบเหมือนอยู่ในการ์ตูนแบบดูแล้วแบบเกินๆถามว่าคนเราเวลาเจอหน้ากันหรือว่ารู้สึกแบบช็อกมากมันก็มันคงไม่ได้ทำแบบ <gasps> อย่างเงี้ยหรือว่าโอ้ย หรือทำแบบ อย่างเงี้ยคือมันคงไม่ทำหน้านอยขนาดนั้นมันคงไม่ทำหน้าแบบอ๋อจะทำแบบทำอะไรอย่างนั้นน่ะนะฮะแต่ว่าแต่ว่าในเรื่องนี้มันก็จะมีแก๊กอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบอะไรอย่างเงี้ยเห็นเห็นภาพที่เหมือนตัวละครอยู่ในการ์ตูนอยู่ในหนังที่ hyper hyper หน่อยแต่ว่า เอ่อมันก็มีโลกของมันดีนะครับการจัดโทน art di หรืออะไรเงี้ยพวกสีอะไรเงี้ยก็ทำได้สวยงามนะผมรู้สึกว่าก็ถือว่ามีการทำการบ้านที่น่าชื่นชมนะครับก็ขอให้ ผู้กำกับทั้งสองท่านนะฮะมีผลงานเรื่องต่อไปนะครับแล้วเป็นหนังที่ดีนะก็หวังว่าหนังเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จนะฮะ เอาเป็นว่าเอ่ออย่าเพิ่งตัดสินผ่านหน้าหนังแต่อยากให้ตัดสินผ่านคุณภาพหนังในโรงนะครับอยากจะให้ไปดูกันพิสูจน์กันด้วยตาของตัวเองว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับชื่อเรื่องว่า สิบห้าบวก ไอคิวกระฉูดนะฮะอย่ามองว่ามันเป็นแค่หนังแบบเหมือนหนังเกรด บี ไม่ใช่นะฮะนี่คือ หนังที่ มีอะไรที่ดีกว่านั้นอยู่ในนี้แนะนำให้ไปชมกันในโรงด้วยตัวเองนะครับเอาล่ะขอเป็นกำลังใจให้ทั้งผู้สร้างทีมงานนักแสดงนะครับก็หนังฉายวันที่สามสิงหาคมนะครับก็อย่าลืมตีตั๋วไปชมกันนะก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังบ้างว่าชอบหนังไหมอะไรยังไงนะครับหรือว่าใครที่ดูใน YouTube ผมนะก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ผมได้นะครับ Big NapatSL Viral Story นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากมีอะไรที่จะมานำเสนออีกก็เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับวันนี้แค่นี้แล้วกันครับขอขอบคุณและสวัสดีนะครับบ๊ายบายใครมาช้าก็ดูแต่ต้นนะครับบ๊ายบายวู้